วันนี้มี ไปบรรยายข้างนอก หลายรูปนะ โดยเฉพาะช่วงนี้ก็จะมีโครงการของ เทศบาลอบต.อะไรต่างๆเนี่ยแทรกเข้ามานะ เวลาเขาจะมีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมอะไรเนี่ย นะก็ ไม่พ้นวัดวังหินนะ วัดอื่นก็ไม่ค่อยมีใครไปนิมนต์กันสักเท่าไหร่ จริงถ้าเราคำนึงถึงว่านี่เป็นโอกาสอันดี ที่เราจะได้ฝึกตัวเองเนี่ยนะ ฝึกพูดฝึกเทศฝึกบรรยายเนี่ย นะ ไม่หนี กลัวที่จะต้องจับไมค์กลัวที่จะต้องพูดนี่ก็จบละ นะเพราะว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของพระโดยตรงนะ พระนี่มีหน้าที่ต้องชี้ทางสวรรค์ให้กับโยม มีหน้าที่ที่จะต้องแสดงธรรม นะ โยมเลี้ยงไก่เอาไว้ก็หวังว่า จะได้กินไข่จากไก่นั้นเงี้ยนะ ไก่ก็ไม่ยอมไข่สักทีนะ ก็ไม่รู้จะเลี้ยงไว้ทำไมก็เชือด ไปแกงแค่นั้นเอง นะ นี่ถ้าพระนี่มีประโยชน์ต่อสังคม นะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะถ้ามีประโยชน์เกื้อกูลต่อกันนะ ยอมให้ความเคารพให้ความศรัทธาเลื่อมใสนะ แต่ถ้าไม่มีประโยชน์นะไม่รู้จะเลี้ยงไว้เพื่ออะไรเหมือนกัน เหมือนกับที่เราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้ในบ้านนั่นแหละ นะ ท่านไม่เห่าไม่หอนอะไรซะเลยนะ ไม่คอยจับหนูให้นะไม่รู้จะเลี้ยงไว้เพื่ออะไรนะ มันเป็นอย่างเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุดอะไรพวกนี้นี่ต้องหาให้ได้ นะ ประโยชน์ตนมีหรือยังนะประโยชน์ตนก็คือการฝึก การเจริญภาวนาเอาธรรมะไว้รักษาใจตัวเองอันนี้มันต้องมี นะ เพราะฉะนั้นเวลาเรา อยู่ในสังคมอย่างเงี้ยอยู่ในวัดอย่างเงี้ยอาจจะบอกว่าสังคมสิ่งแวดล้อมมันสงบมันไม่ค่อยมีอะไรวุ่นวาย แต่พอบ่อยๆเข้าก็จะกลายเป็นแก่แดดนะแก่วัด นะทำผิดโน่นผิดนี่อะไรเรื่อยไปจนทั้งกลายเป็นความคุ้นชินแบบใหม่ นะก็จะกลายเป็นอย่างนั้นไป นะประโยชน์ท่านก็ต้องคำนึงถึงละนะ ไม่ใช่แค่บิณฑบาตแล้วก็มาฉันแล้วก็จบอยู่แค่นั้นมันจะไม่มีประโยชน์อะไรนะ เพราะจึงได้พยายามฝึก ท่านทั้งหลายนี่ให้ จับไมค์ให้เป็นนำสวดมนต์ให้ได้เทศให้ได้นะ โยมก็รู้นะเทศครั้งแรกสองครั้งแรกเนี่ยโยมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกันแล้วหนาหรอก ก็รู้อยู่ว่าเพิ่งพูดนะยังไงคงไม่ค่อยจะได้เรื่องสักเท่าไหร่นะ เท่าที่สังเกตดูบางองค์ใช้เวลาเป็นปีนะ กว่าจะเทศได้เรื่องได้ราวเนี่ยนะ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการ เรียบเรียงคำพูด ไม่ถูกเนี่ยนะ พูดไปพูดมาสับสนไปหมดไม่รู้พูดเรื่องอะไรนะ พูดเรื่องหนึ่งยังไม่ทันจบไปอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะ นั่นก็ต้องอาศัยการลงสนามบ่อยๆนะฝึกตัวเองอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยนะ อย่างผมเองในเวลา คือบวชครั้งแรกบวชด้วยความรู้สึกว่า นะ จะต้องเป็นนักเทศน์เหมือนอาจารย์พยอมไม่ได้นะ อาจารย์พยอมกัลยาโนนะ เดี๋ยวนี้เป็นเจ้าคุณไปแล้วนะ เพราะมันมี mindset มาตั้งแต่แรกนะตั้งแต่ก่อนบวชนะ นั้นพอบวชแล้วก็พยายามที่จะฝึกตัวเองมีโอกาส ก็กระโดดใส่ไม้นะ แต่ว่าไม่ใช่อยู่ๆก็กระโดดเรื่อยเปื่อยนะ อ่าน ฟัง เยอะๆนะพูดง่ายๆนักพูดในเตรียม 100% นะอาจจะได้ใช้แค่ 20% นะ แต่ต้องเตรียมตัวไม่ใช่ไม่เตรียมอะไรเอาซะเลยนะ บางครั้งเตรียมตัวก็ยังไม่ได้เรื่องอยู่นั่นแหละในพูดครั้งแรกสองครั้งแรกนะ พออ่านมากๆฟังมากๆใหม่ๆก็เลียนแบบคนอื่นนะสำนวนการพูด นะ มุกอะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะ ทีนี้พอทำบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็จะ มีกลายเป็นของเราเองเนี่ยนะมันจะค่อยๆ เก็บสะสมข้อมูลพวกนี้เอาไว้ในหัวนะพอจับไมค์ปุ๊บมันก็พูดได้แค่นั้นเอง นะใครโยนไมค์ให้ก็ไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจส่วนมากตายเพราะตื่นเต้นนี่แหละนะ เห็นมาเยอะแล้วนะ เวลาคุยกับเพื่อนกับฝูงนี่โอ้สนุกสนานเฮฮาพอขึ้นไปจับไมค์ ไปไม่เป็นตกมาตายก็เยอะมาแล้ว นะ ให้ทำความรู้สึกอย่างหนึ่งเวลา เราจะไปแสดงธรรมให้ใครฟังเนี่ยอย่าเอาผลประโยชน์มาเป็นประมาณโดยเด็ดขาดในอย่างแรกเลย พูดแล้วจะได้มากได้น้อยอะไรโยมจะถวายกัณฑ์เทศเยอะไหมอะไรเงี้ย โยนทิ้งออกไปจากหัวให้ได้ นะอย่างแรกนะ ในสิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือ นะเขาจะได้อะไรจากเรานะเวลาเราจะพูดจะเทศทีหรือแม้กระทั่งจะนำทำวัดสวดมนต์ที นะโยมจะได้อะไรจากเรา นะ จะได้ประโยชน์อะไรที่เราจะพูดต่อไปเนี้ยนะให้คำนึงถึงเรื่องนี้เป็นหลัก นะแล้วสองก็คือทำให้เหมือนกับนั่งคุยให้เพื่อนฟัง นะประสบการณ์ชีวิตไอ้พูดเรื่องที่ง่ายสุดคือเอาเรื่องของเราเองนั่นแหละไอ้พูดให้คนอื่นฟัง นะแต่ว่าอย่ายกหางตัวเองแค่นั้นเองเวลาพูดถ้ายกหางตัวเองเมื่อไหร่คนจะหมั่นไส้ทันที นะถ้าด่าตัวเองไม่มีปัญหานะพูดถึงเรื่องความผิดพลาดของตัวเองที่ผ่านมาอะไรเงี้ย นะ เราจะต้องแก้ไขยังไงนะ อันนี้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่คนอยากจะฟัง นะ แต่อย่ายกยอตัวเองโดยเด็ดขาดนะถ้ายกยอตัวเองเมื่อไหร่ นะกลายเป็นเสียทันทีอย่างเงี้ยนะ มันก็อาศัยการ ฝึกตัวเองอย่างเงี้ยบ่อยๆบ่อยๆนะ เวลาเรา พูดเนี่ยทำให้เหมือนกับเรากำลังเล่าเรื่องอะไรสักเรื่องให้เพื่อนฟังนะ ถ้าวางใจอย่างนี้ได้นะ มันจะพูดสนุกนะ เป็นกันเอง นะ สังเกตดูนะพัฒนาการ ของนักพูดทั้งหลายเอาที่เราเห็นกันอยู่เป็นปกติอย่างเช่นโน้ตอุดมแต้พานิชอย่างเงี้ยนะ ใครตามโน้ตตั้งแต่แรกๆนะที่เขาทำ ทอล์กโชว์อย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวไมโครโฟนของเขาเนี่ย ลีลาท่าทางเยอะมากนะ พอผ่านมา นานๆเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีท่าทางภายนอกมากอาศัยคำพูดอย่างเดียว เก็บมุกจากข้างหน้านั่นแหละ นะจากคนดูนั่นแหละอะไรเงี้ยนะ อันนี้คือพวกที่เขาชำนาญการแล้วนะ อันนี้เราเองเนี่ยเป็นพระบางทีเล่นมากก็ไม่ดีกลายเป็นตัวตลกไปอย่างเงี้ยนะ เล่นมุกมากก็มันกลายเป็นเรื่องโกหกโยมไปเนี่ยบางทีมันจะรู้สึกงั้น นะเพราะฉะนั้นก็เอาความจริงใจของเราเนี่ยแหละแต่จริงใจก็ต้อง มีสาระด้วยนะจริงใจก็ คำพูดที่พูดออกไปก็ต้อง เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังด้วยนะ ให้กำลังใจ นะมีความเมตตาอะไรเงี้ยเพราะว่าบรรยากาศของการฟังในแต่ละที่นี่ต่างกัน นะ มาก็ดูผู้ฟังเป็นหลัก นะสบตาเขานะ ถ้านั่งแล้วมันเสมอนั่งเสมอกันแล้วมองไม่เห็นคนข้างหลังลุกขึ้นยืนเลย นะเดินได้ก็เดินนะพอเรามีความเคลื่อนไหวนี่ นะคนฟังมันจะให้ความสนใจแต่เกิดเขามองไม่เห็นคนพูดคนพูดก็มองไม่เห็นคนฟังข้างหลังก็คุยแข่งกันก็จะฟังเราเฉพาะแถวหน้าอย่างเดียว นะถ้าเห็นคนพูดคุยแข่งกันนี่ก็แปลว่า การพูดของเรานั้นไม่ประสบความสำเร็จแล้ว นะเพราะเวลาไปพูดคือเพื่อต้องการให้มีคนฟังนะถ้ามันไม่มีคนฟังก็แปลว่าการพูดนั้นไม่มีประโยชน์อะไรนั่นเอง นะ มันให้ มี eye contact นะฮะ สบตาผู้ฟังแล้วไม่ใช่สบตาอยู่คนเดียวนะ สีกาคนนี้สวยก็เลยสบตาอยู่คนเดียวไม่ใช่งั้น นะ สบตาทุกคน ที่กำลังฟังอยู่เงี้ยนะ มันจะดึงความสนใจของเขา นะแล้วถ้าเห็นว่าคนเริ่มหาวละเงี้ยนะบางทีก็ฟังแต่หาวเงี้ยนะแปลว่าเขาเบื่อหน่าย นะอันนี้เป็น body language นะ เป็นภาษากายที่มันแสดงออกมานะอย่าไปตำหนิผู้ฟังนะเห็นนักพูดหลายคนแล้วเนี่ยแม้กระทั่งที่เชิญมาพูดที่วัดเนี่ย นะบางคนก็อยากพูดเนี่ยความรู้เยอะแยะเลยอยากจะแสดง ให้คนฟังได้ประโยชน์นะแต่เวลาพูดชอบตำหนิคนฟังอันนี้จบเหตั้งแต่ขึ้นต้นแล้วนะเครียดแล้วคนฟังก็จะเริ่มเครียดไม่อยากฟังแล้ว เริ่มนั่งกอดอกนะถ้านั่งกอดอกเนี่ยมันแสดงออกถึงการ ป้องกันตัวเองนะอันนี้เป็นภาษากายที่เขาแสดงออกมานะ แต่เขาคุยกันก็แปลว่าไอ้เรื่องที่เราพูดไม่น่าสนใจนะ แต่เขาหาว่าแปลว่าเขาเบื่อหน่าย เรื่องอาจจะดีแต่มันน่าเบื่อหน่ายอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็ต้องไปสังเกตดูตัวเอง นะ อย่าไปตำหนิคนฟัง ให้ตำหนิตัวเราเอง นะ ถ้าพูดแล้วเขาไม่ฟังก็แปลว่าเราไม่ได้เรื่องเองไงนะ ถ้าเราเก่งจริงเนี่ยเขาต้องฟังเราอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของประสบการณ์นะไปหาวิธีการเอาเอง มีอยู่วิธีเดียวคือลงสนามบ่อยๆแค่นั้นแหละ นะพอพูดบ่อยๆบ่อยเข้ามันก็เกิดความชำนาญขึ้นมาเอง นะ อ่านมากๆฟังมากๆอย่างนี้นะยิ่งอ่านมากความรู้มันก็จะสะสมเป็นคลังปริยัติอยู่ในสมองของเรานะมันอาจจะไม่ได้พูดอะไรเราตอนเนี้ยแต่ว่า เวลามันจำเป็นต้องพูดขึ้นมาเนี่ยมันจะสามารถเอามาสื่อสารได้นะต้องรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม นะไม่ใช่พอพูดภาษาบาลีอะไรขึ้นมาก็เพี้ยนไปหมดอย่างเงี้ยนี่ก็แปลว่ามันไม่ได้เรื่องนะ นะ มันภาษาพูดคำพูดของเราที่พูดที่สื่อออกไปเนี่ย ก็ต้องชัดเจนว่าถ้าพูดถึงภาษาบาลีก็ถูกต้องชัดเจนอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ยังต้องรู้ทั้งทางโลกทางธรรมก็คือข่าวสารบ้านเมืองอะไรในปัจจุบันนะ เป็นยังไงไปถึงไหนเราจะยกตัวอย่างอะไรมันยกตัวอย่างใกล้ตัวดีที่สุดก็คือสิ่งที่เขารับรู้อยู่แล้วนะข่าวสารปัจจุบันที่เขา รู้อยู่แล้วอย่างนี้ก็จะทำให้เขาสนใจดึงโยงเข้ามาหาทางธรรม นะ อ้าปากพูดก็ยกตัวอย่างในพระไตรปิฎก ในอรรถกถาอย่างเงี้ยนะ นิทานธรรมบท นานๆพูดไม่เป็นไรแต่ไม่ใช่ยกตัวอย่างแต่เรื่องโบราณโบราณโบราณเนี่ยบางที คนฟังเขาก็ไม่เก็ตนะ มันไม่ได้อยู่ในยุคของเขาสมัยของเขาอย่างเงี้ยนะ โดยเฉพาะยุคนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องนรกสวรรค์ทำชั่วตกนรกทำบุญจะขึ้นสวรรค์นะ เดี๋ยวนี้ไม่มีใครเขาฟังกันแล้ว นะก็ต้องหาวิธีการ อะไรที่เหมาะสมโดยเฉพาะตัวอย่างในปัจจุบันนี่แหละนะอย่างเช่นไอ้ที่เขาประสบทุกข์อยู่ในเพราะอะไรไปทำกรรมอะไรมาอย่างนี้เป็นต้น นะเอาความทุกข์ที่เขาประสบอยู่ปัจจุบันซึ่งทุกคนนั้นมีอยู่แล้วเนี่ยมายกเป็นตัวอย่าง นะความยากจนข้นแค้นนะปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว กับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานอะไร นะอันนี้มันเกิดจากอะไรนะ มันจะไปยกอะไรให้พิสดารพันลึกนะโดยเฉพาะถ้าผู้ฟังไม่ใช่นักภาวนา จะไปพูดถึงมรรคผลนิพพานอะไรไม่มีใครเขาฟังกันหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะไปนิพพาน เนี่ยเขาต้องการจะรวยแค่นั้นเอง นะ เรื่องทานเรื่องศีลนี่พอแล้ว นะอย่าทิ้งเรื่องพวกนี้นะอนุบุพพิกถาเนี่ยนะไม่ต้องอะไรมาก นะผลแห่งการให้ทานรักษาศีลคืออะไรอย่างเงี้ยนะ ผลแห่งการให้ทานคืออะไรอะไรพวกนี้อันนี้ต้อง ทำความเข้าใจ นะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีข้อมูลพื้นฐานพวกนี้เอาซะเลยนะเวลาไปพูดเทศน์ให้ฟังก็จะน่าเบื่อหน่าย นะยกตัวอย่างแต่อะไรก็ไม่รู้บางทีก็เล่นเกินไปกลายเป็นตัวตลกไปเฉยๆอย่างเงี้ยอย่าง ที่เราเคยเห็นมานะ นะ พระมหาอะไรองค์หนึ่งที่ลาสิกขาไปแล้วนะโอ้พูดสนุกมาก คนชอบแต่ว่าไม่มีสาระอะไรเลยอย่างเงี้ย นะ พูดอยู่2 ชั่วโมงเนี่ย มีสาระอยู่ไม่ถึง 2% อย่างเงี้ยนะไม่รู้จะฟังไปเพื่ออะไรไปดูตลกดีกว่าอย่างเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นก็ ให้สังเกตเรียนรู้เอา เพราะยังไงเวลาเราอยู่บวชนานขึ้นนานขึ้นโดยเฉพาะอยู่วัดวังหินยังไงก็หนีไม่พ้น ไอ้เรื่องสวดไม่เท่าไหร่นะไอ้เรื่องสอนนี่แหละมันจะเป็นต้องมีต้องเจอเดี๋ยวก็เด็กมาเข้าคอร์ส นะที่โน่นที่นี่มามันจะเป็นต้องพูดนะ ไอ้หนึ่งอย่างหนึ่งที่น่ารังเกียจที่สุดเลยคือลงโทษเด็กด้วยการให้นั่งสมาธิ อย่างเงี้ยนะ ใครที่ชอบทำอย่างนี้ให้เลิกเสียนะเพราะว่าอะไร เด็กก็จะรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือการนั่งสมาธิคือการทำโทษ นะเด็กก็จะกลัวการนั่งสมาธิแหละ นะ ถ้าเด็กไม่ฟังให้ดูตัวเอง ว่านะเรา ไม่น่าสนใจคำพูดของเราไม่น่าสนใจแค่นั้นเอง นะเด็กมันถึงไม่อยากฟังไงนะ ถ้ามัวแต่โทษคนฟังนะ เราจะไม่มีการพัฒนาอะไรขึ้นมาเลยแค่นั้นแหละ อันนี้ก็ไปสังเกตดูตัวเอง นะโดยเฉพาะทิฏฐิความเห็นอะไรของเราที่ มันสุดโต่งเงี้ยนะ ความเชื่ออะไรที่มัน ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ได้เชื่อกับเราด้วยอย่างเงี้ยนะอย่ามาโชว์นักนะเพราะว่า คนไม่ได้อยากฟัง นะเพราะความเชื่อของเราก็ต้อง สอดคล้องกับสังคมในยุคปัจจุบันด้วยนะถ้าจะยกตัวอย่างความเชื่อของเราก็ได้แต่เพียงให้ นะเขารับฟังเฉยๆไม่จำเป็นต้องเชื่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็ยังพอฟังได้นะเป็นอย่างนั้น นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทวัดกัน